สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสงฮวงจุ้ยครับ วันนี้เราไปพูดถึงฮวงจุ้ยต่อ วิชาฮวงจุ้ยนะ นอกจากชัยภูมิแล้ว ยังมีทิศทาง กับปีเกิดมาเกี่ยวข้อง แต่ละคนนะมันต้องไปเกิดอยู่ที่12นักษัตริย์อันละอันหนึ่ง ปีเกิดของเรานะ ในฮวงจุ้ยนะ ห้ามมี ถนนทิ่มชง หรือ สิ่งปลูกสร้างทิ่มชง จะทำให้คุณเกิดปีคนนั้นนะ ไม่แข็งแรง เจอแต่ปัญหา เช่นลูกค้าคนนี้นะ เขาไปซื้อบ้าน ใหม่ พอดีเจอแค่นี้ เขาเกิดปีแพะ พอดี สามอันนี้เป็นสามเนี่ยสามแพร่งอยู่ตำแหน่งของแพะ ตำแหน่งแพะก็อยู่ที่ตะวันตกเฉียงใต้ อันนี้แพะตำแหน่งแพะมีสามแพร่ง เมียเป็นเกิดปีจอ ตำแหน่ง อันนี้เหรอก็คือ หลังบ้านฝั่งขวา ตำแหน่งของปีจอนะ มีสามแพร่งเหมือนกัน คราวนี้ก็กลายเป็นว่าทั้งผัวทั้งเมียปีเกิดลงสามแพร่งขิมชงเนี่ย ผัว ลงสามแพร่งขิมชง เมีย ปีเกิดเมียเจอสามแพร่งขิมชง แบบนี้ต้องแก้ เจอ อันนี้นะนอกจากปีเกิดลงสามแพร่งขิมชงนะ ยังมี จุดหนึ่งที่ไม่ถูกก็คือ ห้องน้ำอยู่จุดศูนย์กลางของบ้าน อย่างเขาที่เราพูดถึงนะอันนี้ก็คือ อันนี้บ้านซื้อมาแล้วต้องแก้อย่างเดียวถ้ายังไม่ซื้อนะ ก็คือเราต้อง ไม่ ซื้อบ้านหลังนี้ นะซื้อบ้านนะสำคัญ ต้อง ดูก่อนฮวงจุ้ยแล้วค่อยไปซื้ออย่าไป ซื้อเสร็จแล้วก็ไป แก้ฮวงจุ้ยบางทีอาจจะแก้ได้ไม่100%ครับวันนี้พูดถึงแค่นี้ครับ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเหล่าซือและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ